นึกว่า เป็นน้ำซุปข้าวน้ำซุปของแกงส้มเพิ่ม แต่แท้เป็นข้าวผัดปูครับนี่ ดีครับเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยว ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เย็นวันศุกร์ ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดวันนี้เป็นวันอะไร
วันเกิด
วันเกิดใคร
สวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีครับก่อนนะ
วันเกิดใคร
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันเกิดใคร
วันเกิดใครวันเกิดใครเอ่ย
วันเกิดน้องอะไร
รอ
น้องโดโด้
อืม
นี่หวัดดีครับพี่ยัง อ่าวันนี้ จะพาพ่อแม่ไปเลี้ยงที่ไหน
เอาอะไร
ไปกินอะไร โดจะไปกินอะไร
จับนะ
ข้าวผัดอะไร โดอยากกินอะไรเมื่อกี้บอกอะ
ฮะ
ข้าวผัดอะไร
อืม
ข้าวผัด
ว่าอะไร
ปู
อืมครับผม
ข้าวผัดปูแกงอะไร
ข้าวผัดปูแกงต้ม
อืมอยากกินข้าวผัดปูแกงส้มร้านอะไร
ยิน
อยากให้พ่อพาไปร้านอะไร
แล้วอะไรครับ
ร้านอะไรครับ
เอา
ร้านแม่อะไร
แม่กอง
ร้านหัวปลาหม้อไฟแม่กลอง
แม่กอง
โดจะสั่งอะไร ข้าวผัดอะไร ข้าวผัดอะไรครับ
นี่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 
ข้าวผัดปูไหม
เจอเอาไหม
ข้าวผัดปู แกง
แกงต้ม
ไปวันนี้คุณแม่ก็จะเลี้ยงให้กับลูกชายสุดที่รัก
คาราบาวไม่
ไหน
ไม่
หันมามองหน้าสิ จะเลี้ยงนี่ทำไมทำ
ครับผม
เงียบเลยล่ะ ก็เป็นเย็นวันศุกร์ที่รถติดฮะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งฝนไม่ตกเพราะว่า ช่วงนี้เวลานี้ก็ฝนตกทุกวันฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ร้าน แม่กลองนะร้านชื่อดัง เราไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าคนเยอะฮะรถเยอะแต่วันนี้พี่โดเขา request ว่าเขาจะกินข้าวผัดปู ก็วันเกิดเขาก็ตามใจเขาหน่อย
เอาเลย
โน่ร้องเพลง Happy Birthday ให้ตัวเองหน่อยสิ อ่ะหนึ่งสองสาม Happy Birthday ได้แต่ร้องให้คนอื่นนะเวลาร้องให้คนอื่นเสียงดังเลยเวลาอวยพรคนอื่นนะ
อย่าลอง
วันเกิดตัวเองนี่ หนึ่งสองสาม Happy Birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
to you to me
to me อันสิ
อืม
ขอให้น้องอะไร
ขอให้น้องโดโด้
โดโด
มีความอะไร
มีความ
มีความสุข
สุขเฮงเฮงอะไร
เฮงๆรวยๆ
รวย สาอะไร
และเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์
สาอะไรสาธุ
สาธุ
พรุ่งนี้วันเสาร์พ่อค่อยพาไปเที่ยวนะวันนี้
สาธุ
กินกันสามคนพ่อแม่ลูกก่อนครับ เข้าทางออก มาเข้าทางออก เขาจะจอดพอดีเลย เผลอไปมาเข้าทางออก เพราะสมัยก่อนมันเป็นทางเข้า ถึงแล้วครับ แม่กลองหัวปลาหม้อไฟ ไม่ได้มานานได้มิชลิน ตั้ง กี่ปีซ้อนเนี่ย หาที่จอดให้เรียบร้อยครับ ไม่รู้จะมีที่นั่งหรือเปล่านะฮะ แค่ที่จอดรถก็เต็มแล้ว ขนาดที่จอดรถเยอะมากก็เต็ม ดู สงสัยต้องรอคิวโต๊ะ โอ้มีตลาดย่อยๆอยู่ข้างในฮะ มีของ มีไข่เค็มด้วย ตลาดย่อยๆ น่าทาน โอ้นี่เหมือนก็เป็นปูตัวเล็กๆเนาะ ผลไม้ ครูตั๊กไปไหนแล้ว อืมเขาจัดระเบียบ เปิดเป็นโซนๆไปครับ อืม ยังไง กว้างขวางไม่ได้มานานเดี๋ยวสั่งห่อหมกด้วยนะอยากกินห่อหมก ดูเมนูสวยๆของเขากันครับ
ไส้กรอกอีสาน
นี่เราจะกินข้าวผัดปูไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
นี่
จะกินไส้กรอกอีสานให้กินแหนมเวลา
เออเอาไว้ไปร้านส้มตำร้านแหนมเนืองค่อยสั่งไส้กรอกอีสานโดโด้ อืมนี่ก็น่ากินหอยเชลล์ผัดไข่เค็ม ให้ดูเมนูสวยๆก่อนนะ นี่ คุณ ผัดสตอไข่ปลาริวกิว สตอผัดเนื้อปูก็มี อ่าน้ำเปล่าแล้วขอโซดาขวดหนึ่งน้ำแข็ง มาถามเครื่องดื่มฮะ เมนูก็ทำเป็นแบบเหมือนเป็นพลาสติกแข็งเลยเนาะ หอยลายผัดชาก็มีนะ ไม่ต้องไปถึง ดอนหอยหลอดละ
จานกลางนะ
เออ ข้าวผัดปูจานกลาง เนาะแกงส้มนี่ไหมคุณ
ลวกหรือเปล่า
แล้วแต่แต่ว่าแกงส้มใส่ กระเฉดด้วยอะ แต่ว่าที่จริงมานี่ต้องสั่งหัวปลานะแต่ว่า
ส้มผัก
โดโด้โดโด้เขาจะกินแกงส้มก็ ไข่เจียวปูโคตรไข่
ห่อหมกใช่ไหม
นี่ อ่า ไข่แมงดา ครับครับ ไหนวันเกิดใครยกมือขึ้น วันเกิดใคร น้อง น้องอะไร น้องโดโด้เขาตกแต่งร้านสวยขึ้นนะคุณ ด้านบนเรา เป็นส้ม เป็นส้มนี่ นี่เป็นส้มเต็มเลยครับ
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวดู
อ่าถ่ายรูปหน่อย อ่าถ่ายรูป อ่าถ่ายรูปหน่อยพี่โด ถ่ายรูปงานวันเกิดหน่อยหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม ไหนหอมกันสิวันเกิด
ฟังเพลงมานี่ฟังเพลงมานี่
อืม อืมเดี๋ยวซื้อกลับบ้าน
ชื่ออะไรนะ
โดโดกินข้าวเกรียบปากหม้อเป็นฮะ
อ่า
เขามีทำอยู่ตรงนั้น มาแล้วเมนูที่บางครั้ง ไม่ได้มานั่งกินน่ะแต่ผมก็ขี่มอไซค์มาซื้อนะ ห่อหมกที่นี่เขาอร่อยมากห่อละร้อย แต่ว่าเต็มเต็มคุ้มคุ้มเลยฮะอันนี้เป็นพุงปลา อันนี้เป็นเนื้อปลาช่อนนะฮะห่อหมกปลาช่อน ครูตั๊ก กินแก้อะไรเนี่ยน้ำมะพร้าวทำให้
อ๋อทำให้ผิวพรรณสวย
ผิวผิวพรรณสวย เรา เรานั่งอยู่ในสวนส้มเนาะ อ่าแจกจานหน่อย ฝ่ายภาพนิ่ง นะน้ำมะพร้าว
อร่อยมาก
ถ่ายซิลูกเท่าไหร่
นะ
ลูกเท่าไหร่
ลูกละ ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทถูกต้อง
อ่ะ ซื้อหวยจะถูกเลย
มาชิมห่อหมกกัน พี่โดกินเป็นไหมห่อหมก อืม
อันนี้เอาไว้ใส่
ใส่ กระดูก ใส่ก้าง คือถ้าจะกินอาหารแบบ แนว อาหารทะเลนะ แล้วก็แนวหรือว่าปรุงรสอะไรไปทางใต้เนี่ยร้านเนี้ยฮะจะตอบโจทย์ ขอ ชิมนี่มาใกล้ๆ นี่นะเพื่อนๆ
ครับ
นี่ คุณตั๊กจะเอาตรงเนื้อเหรอ คุณตั๊ก นี่ ได้อย่างนั้นเลย
เออ
ตัวลองชิมไหม
ไปของอีสาน
ไม่ได้สั่งไส้กรอกอีสานลูกเราสั่งข้าวผัดกับแกงส้ม พุงก็หมายถึงไม่ใช่ว่าเป็นไส้นะเป็นพุงก็คือเนื้อเนื้อตรงพุง น้ำปลามาแล้วน่าจะขออยู่พอดีน้ำปลาพริก เนี่ย ถึงเขาก็เป็นสไตล์ซีฟู้ดนะอาหารทะเลสดใหม่ก็จะอย่างนี้มีน้ำปลามาแล้ว อืมเขาจะให้มาแบบ ครบคนเลย ที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อืม น้ำปลาเขาจะเป็นน้ำปลามะนาว กระเทียมพริกขี้หนูซอยชิ้นเล็ก
ห่อหมกเจ้านี้รสจัดมาก
ๆใช่
รสกินนะ
บางทีผมขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อโดโด้ทานใช่ไหมอืม
ค่ะ
ไปทำ
โดโด้ทานเลยครับ เป็นออเดิร์ฟเนาะ
เพื่อนมาทานด้วยกันนะคะอร่อยมาก
อืม ทานด้วยกันครับ ร้อนๆเลย ซึ่งผมก็ซื้อไปแล้วผมก็ ใส่ตู้เย็นนะไม่เสีย
ห่อละร้อย
ใช่ บางทีเย็นวันศุกร์เนี้ย เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ก่อนออกมายังถามคุณตั๊กบอกว่าตามมาแล้วตำข้าวโพด นะตำข้าวโพดใช่ไหมคะอืมอืมคุณตั๊กก็ ตำข้าวโพด อืม โอ้ พอดีวันนี้คุณตั๊กกลับเร็ววันเกิดลูกชายก็
หาวันสอนพิเศษ
ไม่ได้สอนไม่ได้ไปสอนพิเศษทำอะไรกลับมาหกโมงกว่าเกือบทุ่ม
ขอ
มันก็จะกลับเร็ว
นี่กลับเร็ว รักลูกชายต้องมาเร็วๆนะ
อืม
ใช่ไหม
อืมครับ อืมบาบะ
แม่ก็สละเวลาให้ลูกชาย
อืม
ลูกชายต้องสำคัญ กับข้าวโพด
นี่ตำข้าวโพด ดูใกล้ๆตำข้าวโพดนะ
อร่อย
อะไรมาอย่างแล้ว นี่กะหล่ำน้ำปลา นี่สั่งอะไรไปแล้วก็กินผักบ้าง กะหล่ำน้ำปลา เดี๋ยวจะไม่ได้กินผัก
น่ากินไหม
อ่ะ ผัดกะหล่ำน้ำปลาฮะ เดี๋ยวมีข้าวผัดมีแกงส้มอีกนะจะเต็มโต๊ะแล้ว
ประตูแกง
อ่าพี่ตั๊กมองกล้องหน่อยพี่โด พี่โดครับ โดครับ โด พี่โดครับ อืม
อร่อยมาก
อร่อยไหมกะหล่ำน้ำปลา
ร้อน
จานเบ้อเร่อเลยฮะ ผมใส่ย่ายกะหล่ำทั้งหัวเลยนะ โอ้แต่หอมหอมกระทะไหม้ใช้ได้ ใช้ได้ หอมกระทะไหม้นี่โอเคเลย
เราไปผัดที่หัวอาหารที่ของควาย มีคนน้อยอยู่ ใช่ไหม
กะหล่ำน้ำปลา เขาก็ทำหั่นมาใบใหญ่ๆเนาะ แต่ก็ยังกรอบอยู่
แค่น้ำส้มสายชูเราไปผัดจะกรอบมาก
อืม
เดี๋ยวจะไปเที่ยว
กรอบหอม
เดือนกันยาเนี่ยผัด ถ้ามันที่โล่งแจ้งมันสามารถผัดได้สบาย
อืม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  ต้องบอกว่าห่อหมกที่นี่เขาผักน้อยนะ เนื้อเยอะ เนื้อปลาเยอะ ผัก ไม่ต้องไปเลือกว่า เอาผักอะไรใบยออะไรนี่เขารวมมาเลยอ่ะใบยอโหระพากะหล่ำเนี่ยรวมอยู่ในทุกห่อไม่ต้องเลือก เลือกแต่ว่าจะเอา ปลาช่อนหรือว่า
ปลากาย
ปลาช่อนหรือปลากายเออ ปลากายนะตอนนี้เขาปลากายตอนเมื่อก่อนก็เป็นปลากระพงแต่เมื่อกี้ถามเขาบอกว่าปลาช่อนกับปลากาย
ตัวนางงาม
เวลาอยากกินห่อหมกก็ต้องมา ร้านเนี้ย ร้านเชฟทองก็นานๆทำ ร้านพี่แตนก็นานๆทำ
แต่ร้านพี่แจงก็ทำอร่อย
หึ
พี่แจงก็ทำอร่อย
พี่แตนทำอร่อยอยู่แล้วแหละแต่ว่า นานๆทำ
อ้วน อ้วน
กินห่อหมกสะใจมาแล้วนี่วันนี้เรานึกว่าเราสั่งน้อยนะแต่ก็เต็มโต๊ะนะ
จากป่ะ
แกงส้มผักรวมฮะ
ป่ะใช่ป่ะ
แกงส้มผักรวม
แต่ขออีกอ่ะ
อืม แล้วก็เมื่อกี้เขาถือมาผมนึกว่า นึกว่า เป็นน้ำซุปข้าวน้ำซุปของแกงส้มเพิ่ม แต่แท้เป็นข้าวผัดปูครับนี่
อืม
ข้าวผัดปูมาแบบนี้เลย
ดีมาก
แล้วก็
อืม
นี่ผักนี่เอามาใกล้ๆอ่ะกูตัก
ข้าวผัดปู
จัดการให้พี่โดโด้ แล้วก็แกงส้มนี่ถ้วยแบ่ง
ผัดปู
แกงส้มนี่ถ้วยแบ่ง พี่โดโด้รอคอยอยู่
เราก็ต้องยอมรับความจริง
ต้องยอมรับความจริงเดี๋ยวจัดให้
อืมอืมอืม
เออ ผักเอาไว้ตรงนี้ อืม request เลย หิวข้าว ว่าผักอยู่นี่ฮะมะนงมะนาวอยู่นี่
ต้มผักรวม
แกงส้มปลาเก๋านะ
อืมอืม
ผักรวมปลาเก๋า เนี่ยน้ำ
หนึ่ง
อืม โอเค ครบถ้วน ช่วยแบ่ง ช่วยแบ่งของคุณแม่ เอาฝามา เดี๋ยวจะหล่นแตก มาเก็บฝาให้
คนผู้นี้อัด
อืม
อาจารย์มาเลย
มา
เปล่า
ผัดข้าวผัดแจก อืม โอเค ได้แล้ว
ก็ปิดฝาเหมือนเดิมให้มันร้อน
เอาฝาปิดใช่ไหม เขาก็บอกว่าจะได้อบไว้ อ่ะ ครูตั๊กช่วยแบ่งอยู่นั่นให้ช่วยไปนะ อืม อืม ผักมาใกล้ผมฮะ นี่ อืม ครบยังครบแล้วเนาะ กับข้าวครบแล้ว พอละวันนี้เต็มโต๊ะแล้ว
เก็บไหมพ่อ
เออโดทานเลยครับ
ลูกเก็บ
อืมทานกันเลย ชิมแกงส้มหน่อย อืม อร่อยมาก เข้มข้นแกงส้ม พวกแกงพวกต้มยำอะไรที่นี่ไม่ผิดหวังนะฮะ ทำเข้มข้น แต่นี่เป็นแกงส้มสไตล์ภาคกลางนะ แต่ว่าความเข้มข้นนี่มันกินแกงส้มใต้เลย อืม เนื้อปลาเก๋า ที่นี่เขาเด่นเรื่อง ปลาริวกิวด้วยนะ อืมอืมอืม อืม ผัดสตอใส่ปลาริวกิว รู้สึกเคยถ่ายทำคลิปไปแล้วอะ อืม แกงส้มนี่ก็เป็นใส่ปลาริวกิวแต่ว่าที่จริงก็อยากจะสั่ง
เอาแต่ช้อน อืมอืม
แกงส้มใต้ แต่ว่า เดี๋ยวกลัวพี่โดไม่ชอบ เอาเลยครับ อืม สไตล์กัน โดโด้ทานเลย อืม อืม มะพร้าวนครปฐมแน่เลย มะพร้าวน้ำหอมนะ อืม นี่ข้าวผัดข้าวผัดปูนี่เขาปรุงเป็นปูนะปูเขาก็วางมาเป็นก้อนๆเลย อืม ของผม อืม บีบมะนาวลงไปเลยครับ อืม อืม ปูเป็นก้อนเลย อืม อืม อืมอืม อืม อืม ปลาเก๋า อืมโรยน้ำปลาไปนิด อืม ข้าวผัดกับห่อหมก
อืมอืม อืม อืม อืม
อืม หมดไหม โอ้โหโอ้โห หมดจานที่หนึ่งฮะ อืมทีละไม่ต้องเยอะ อืม เนี่ยตำข้าวโพดเหมือนร้านบ้านส้มตำไหม กับข้าวเขารสชาติดีทุกเมนูเลยนะ โดโดกินข้าวผัดกี่จานคุณ อืม ก็อิ่ม อร่อยครับ นี่ <laughs> คนวันเกิด สมกับที่ request แต่ว่าเราเอาห่อหมกกลับบ้านชุดหนึ่งกับ แกงส้มนะฮะ เรียกเขาเก็บตังค์ละ อิ่มยังพี่โด
แล้วไปเที่ยว
วัน
วันหยุด
วันเกิด โดจะไปเที่ยวไหน
ไม่มีไม่รู้
อืม พรุ่งนี้ตื่นอะไร
อืม
พรุ่งนี้ตื่นอะไร
นี่ตื่นสาย
เพราะมันเป็นวัน เป็นวันอะไรครับ
วันวันวันหยุด
วันเสาร์
วันเสาร์
อืม ให้ตื่นสายได้ นี่ครับ สนนราคา
นี่นะฮะ รถไฟ
นี่ครับ เดี๋ยวสแกนจ่ายตังค์เขาก่อนครับ ก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย
นี่ครับบ๊ายบาย
ไปยัง ไปยัง ไปยัง